ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AumAun Channel นะคะ และในคลิปนี้เราก็จะมา reaction ละครคุณธรรมของ ARP กันอีกเช่นเคย ยังเหลืออีก2ตอน และละครคุณธรรมของ ARP ในวันนี้มีชื่อตอนว่า ขอใส่แว่น <laughs> เมื่อไหร่ที่ความอดทนถึงขีดสุด ทุกคนต้องทึ่ง เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ โอเค งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า No ดูท่านากะจะเป็นตัวเด่น
นี่ลูก ถึงเวลาที่ลูกจะต้องขึ้นมาสานต่อการเป็นประธานของบริษัทนี้แล้วนะ
มากุ
ครับคุณแม่
แต่แม่มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอให้ลูกทำ
เสียง
ลูกพิสูจน์ให้แม่เห็นได้ไหมว่าลูกจะเป็นคนที่พร้อมและเป็นผู้นำที่ดีให้กับองค์กรของเรา
คุณแม่อยากให้ผมทำอะไรเหรอครับ ผมพร้อม
เจ้าเอฟเฟกต์เสียง
จะพัฒนาเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่บริษัทนี้อย่างเต็มที่ครับ
แม่อยากให้ลูกเริ่มจากการลงไปทำงานตำแหน่งล่างสุด ลูกอยู่ตรงนั้นเนี่ยแม่อยากให้ลูกคอยสังเกตการการทำงานของบุคลากรในบริษัทเรา ลูกเองก็จะได้รู้ว่าตำแหน่งในองค์กรของเรามันสำคัญขนาดไหน
เหมาะกับบทแม่มากเลย
ไม่ว่าจะตำแหน่งเล็กหรือใหญ่ก็ตาม
ผมยินดีครับ ถ้าอย่างนั้น ผมควรจะเปลี่ยนชื่อในที่ทำงานด้วยดีไหมครับ ปกปิดตัวตน จะได้ใกล้ชิดกับพนักงานในบริษัทเราครับแม่ครับ
เอาที่ลูกว่าดีเลยจ้ะ แม่พูดมาเยอะแล้ว
มันลงมา
ขอโทษนะครับที่มาสาย ผมเพิ่งเข้ามาทำงานวันแรก
ไม่เป็นไรเลยครับ วันนี้เป็นวันแรกก็ค่อยๆเรียนรู้งานกันไปนะครับ ทำตัวให้สบาย
อ๋อครับ ขอบคุณนะครับ ว่าแต่พี่ชื่อ
ผมชื่อวิตราฐานนะครับ ทำงานอยู่ฝ่ายจัดซื้อ
โอ้โห ผมตั้งหวังเจ๊งครับ ฝากตัวด้วยนะครับ
อ่า คือผมจะบอกว่าทำงานวันแรกเนี่ย คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ
เอ่อ
ตั้งหวังใจคุณไม่ได้
เอ๊ะ ทำไมล่ะครับ
คือว่าตอนนี้ยามทั้งบริษัทเราทยอยกันลาออกไปหมดเลย ก่อนหน้าที่เราจะเข้ามาทำงานไม่นานนี้เอง ก็เลย ตอนนี้น้องต้องทำงานคนเดียวไปก่อนน่ะจนกว่าบริษัทเราจะหายามคนใหม่มาเพิ่ม
เจริญแล้วบริษัทกูฮะเดี๋ยวก่อนนะพี่
จะแล้วระเบิดใส่กู
ลาออกหมดเลยเหรอ และบริษัทใหญ่โตขนาดนี้ ผมจะดูแลคนเดียวยังไงไหวอะพี่
โอ้ยขนลุกขนลุก
เอานะ ทนหน่อยนะ ผมว่าน่าจะพอได้อยู่แหละ แถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอก
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสิครับพี่ แล้วว่าแต่ทำไมชุดเก่าถึงลาออกกันหมดเลยอะครับ
อืม อันนี้ผมเองก็พูดอะไรมากไม่ได้นะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าอันนี้ไลน์ผมนะ ระหว่างอยู่ที่นี่ ถ้าเราสงสัยอะไร ทักมาถามผมได้ตลอดเลย เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนแล้วกันนะครับ
อ้าว ครับเดี๋ยวแอดไป ขอบคุณมากครับพี่ ผมจะตั้งใจทำงานครับ เฮ้ย ใครมาบีบแตรอะไรเสียงดังหน้าบริษัทเรานะเนี่ย
โอ้ เสียง
อ๋อครับครับครับมีอะไรครับ
โอ้ ทำไมมาถึงชักช้านักวะ ไม่ได้เรื่องเลยเป็นยามภาษาอะไรเนี่ย
เออวันนั้นยังเป็นลุงอยู่เลยอะ
ยามภาษาไทยครับภาษาอังกฤษเรียกว่า security
ฮะ เมื่อกี้ว่ายังไงนะนี่ฉันเพื่อนเล่นแกเหรอ
อ๋อขออภัยครับผมคิดในใจดังเกินไปหน่อย <laughs> คราวหลังอาจจะดังให้มากกว่านี้อีกนะครับ
อย่าให้รู้นะว่าแกนินทาลับหลังฉันน่ะเออ ไหนๆก็มาละมายกของท้ายรถนี่ขึ้นไปไว้ชั้น700ด้วยนะ
โอ้ทัน 700
แล้วก็ รปภ.ที่นี่ห้ามใช้ลิฟต์ร่วมกับพนักงาน
อ้าว
เข้าใจไหม จากนั้นก็ลงมาเอารถฉันไปจอดไว้ที่ใต้ต้นถั่วงอกให้ด้วย
ตั้งหม้อ
อย่าให้รถฉันโดนแดดล่ะ
ฮะ
ตั้งหม้อ
อะไรนะครับ
ลูกบอกว่าคนเลย
ให้ผมขนทั้งหมดนี้ขึ้นไปชั้น700ลิฟต์ก็ใช้ไม่ได้ทำนี้ผมยังขยับรถไปไว้ใต้ต้นถั่วงอกอีกนี่มันไม่ใช่หน้าที่ของรปภ.เลยนะครับคุณมันก็เป็นข้าวของส่วนตัวอีกด้วยนะครับ
ไม่ใช่หน้าที่แกแล้วไงฉันสั่งแล้วแกก็ต้องทำสิถ้าแกไม่ทำฉันจะไล่แกออก
อืม
คงไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร
ไม่ทราบครับ
เพราะว่าฉันเนี่ยแหละ คือคนที่จะมารับช่วงต่อตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการตลาดและพี่ชายฉันเป็นถึงผู้จัดการที่นี่
no
เข้าใจแล้วครับ
เดี๋ยว ทำไมคุณต้องใช้เขามายกของส่วนตัวด้วยล่ะ ทำอย่างนี้มันจะไปรบกวนหน้าที่เขาเอานะ
อ้าว ก็ว่าใคร วิทย์อดีตเพื่อนรักสมัยมหาลัยของฉันถึงจะเรียนจบมาด้วยกันแต่แกก็เป็นได้แค่พนักงานจัดซื้อกระจอกกระจอกในขณะที่ฉันกำลังจะได้เป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาด
อ๋อ
อ่ะแล้วรปภ.อย่าลืมทำตามที่ฉันสั่งด้วยล่ะ
สแลดสแลดรู้สึกเศร้า
เรื่องนี้ใช่ไหมครับที่พูดไม่ได้
ส แลดอะไรวะ
ขอโทษนะครับ แต่อย่าไปสนใจเลยนะครับ
อ๋อแซดแซดสแลดสแลด
เจอคนดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ปะปนกันไป อย่าเอาไปเก็บใส่ใจเลย โลกมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ แค่วันนี้โชคร้ายไปหน่อย
พี่เนี่ยมองโลกในแง่ดีเหมือนกันนะครับขอให้ความใจดีทำให้พี่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
ขอบคุณนะ เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ใครมาทำอะไรโต๊ะผมอะ
มีอะไรกันครับพี่ผมวิ่งขึ้นบันไดมา700ชั้นเพื่อมาช่วยพี่เลยแล้วนี่มันฝีมือใครกันเน่ะ
ฝีมือฉันเองแหละ
เสียง
มันไส้ชอบปั้นหน้าทำตัวเป็นคน
ไม่ก็มา700ชั้น
เดี๋ยว ตอนนี้ฉันไม่สนใจเรื่องใครเป็นคนทำหรอก นี่วิ่งขึ้นบันไดมา700ชั้นจริงๆดิ เก่งขนาดนี้เป็นยามทำไมอะ
อย่าไปคิดเรื่องนั้นเลยครับพี่
700
เรื่องน้องน่าสนใจมากกว่าอีก
ไปโฟกัสตรงนู้นก่อน
ก็ได้ คุณทำอย่างนี้ทำไมกันครับ
ก็อยากจะทำอ่ะจะทำไมล่ะ ฉันเห็นแล้วหมั่นไส้ ฮ่านี่แหละนะ คนที่เอาเวลาไปช่วยแต่คนชั้นต่ำๆเอาเวลาไปประจบคนชั้นสูงๆไม่ดีกว่าเหรอจะได้เจริญเจริญเหมือนกับฉันบ้างจะเลือกคบเพื่อนทั้งทีก็ไปเลือกยาม เพราะงี้ไงถึงเป็นได้แค่จัดซื้อ
พูดแรง คุณ ผมว่าคุณจะพูดอะไรกับใคร ก็ควรจะให้เกียรติกันหน่อยนะครับ
เป็นแค่ยามมีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนคนอื่นวะไปทำชีวิตของตัวเองให้มันสำเร็จก่อนดีปะ
เอะอะก็ยอมเอะอะก็ตำแหน่ง
เออ ภาพสั่นเวอร์
ผมเริ่มหมดความอดทนแล้วนะ คนทุกคนก็มีค่าในตัวเองหรือเปล่า ถ้าบริษัทนี้ขาดยามไปสักคน ขาดฝ่ายจัดซื้อสักคน แล้วองค์กรมันจะเดินไปได้ยังไงฟันเฟืองเล็กแค่ไหนก็ขับเคลื่อนกลไกยิ่งใหญ่ได้
ป๊าดนี่ว่างถึงขนาดอู้งานไปหาคำคมในอินเทอร์เน็ตมาอ่านเลยเหรอ
ป๊า ด
ยามอะไรไม่ทำหน้าที่ตัวเองหักเงินเลยดีไหมนะ
คุณไม่ใช่ฝ่ายบุคคล ไม่ต้องมาใจดีคิดแทนเรื่องคนอื่นหรอกครับ
แล้วยามอย่างแกจะมายุ่งอะไรกับเรื่องของพวกฉัน
เอ๊ ยามคนนี้แหละที่จะไล่คุณ ออกจากบริษัทนี้
อะไรนะ
เดี๋ยว
ยามเนี่ยนะ
ตอบได้ไง
โหลพี่เดินมาหาผมหน่อยได้ไหมมีคนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงกำลังจะลองของพวกเราในบริษัทได้ครับพี่ รีบมานะพี่
เกิดอะไรขึ้น
คลินิก
ใครไม่กล้ามาลองของกับปฏิกูลน้องชายฉัน แล้วทำไมข้าวของถึงเละเทะแบบนี้ฮะ
นี่เลยพี่เด็กฝ่ายนี่เลยพี่เด็กฝ่ายจัดซื้อมันไม่ชอบขี้หน้าผมมันจะทำเอกสารเราพังให้เราทำตัวเลขสรุปยอดกันไม่ได้
เฮ้ยทำไมน้องทำอย่างนี้อ่ะ
เฮานี่พูดแบบนี้ออกมาได้ยังไงใส่ร้ายกันชัดๆเลยนะ
เป็นแค่ยามก็ยืนเงียบๆไป ไม่ต้องเข้ามายุ่งเรื่องภายในบริษัท
โอ้
ไม่ใช่เรื่องของแก
รู้เลยว่าลูกน้องคุณได้ใครมา เข้าขากันดีจริงๆจะไม่ใช่เรื่องของผมได้ยังไงก็ผมนี่แหละ
พี่ไอ้ยามคนนี้แหละที่ขู่ว่าจะไล่ผมออกจากบริษัทน่ะไม่รู้มันไปเมายาถ่ายมาด้วยไงพี่ต้องจัดการมันให้ผมด้วยนะเอาให้มันหายโม้ไปเลย พี่จะช่วยผม หรือจะต้องให้ถึงมือพี่ชายผมดี
โอ้ยพี่ชายอีก
โอ้ย ไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง
อ๋อคุณเป็นเด็กเส้นนี่เองออดอ้อนกันใหญ่เลยนะใช้อำนาจรับคนแบบนี้เข้ามาทำงานบริษัทผมได้ความเสียหายขึ้นมาพวกคุณจะรับผิดชอบกันไหวเหรอ
อะไรนะ บริษัทผม บริษัทจะบ้าวะ
นี่แกชักจะเอาใหญ่แล้วนะ ถ้าแกเป็นเจ้าของบริษัทที่มีมูลค่าหลายพันล้าน ยิ่งใหญ่ที่สุดในเขตหมั่นโถได้จริงๆเนี่ย
กินมันหนู
งานพนักงานตำแหน่งสูงอย่างฉันเนี่ยก็คงเป็นประธานาธิบดีไปแล้ว
โอ้โห อย่าเป็นถึงขนาดนั้นเลยครับสงสารประเทศชาติ
เฮ้ย นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะน้อง รู้ไหมว่าพี่เป็นใคร
ขี้ข้าไอเด็กเส้น
ใช่แล้วนี่คือพี่เฮาหัวหน้าฝ่ายบัญชีบริษัทจังดุง
ขี้ข้าเด็กเส้น จังดู
หัวหน้าฝ่ายบัญชีบริษัทจังดุงเอ็กซ์เพรสเขาทำงานที่นี่มานาน10
ฉันดู
ปี
โอ้
เงินเดือนพี่1
ย
เดือนได้เป็นแสนๆพี่ว่ามันมากพอที่จะซื้อชีวิตน้อง ให้อยู่ได้ยันลูกหลานเลยแหละ
เสียดายจริงๆที่ต้องมาหาเงินทุกบาททุกสตางค์มาจ่ายให้กับคนแบบนี้
คุณครับอย่าไปว่าเขาเลยใจเย็นๆแล้วขอโทษเขาเถอะยังไงพวกเราก็สู้อะไรสองคนนั้นไม่ได้ อย่างน้อยก็ยังมีการมีงานทำนะ
ไม่ได้ครับพี่ผมยอมปล่อยให้คนไร้มนุษยธรรมอย่างพวกนี้มาหากินในบริษัทผมไม่ได้ฉันเป็นประธานบริษัท เข้าใจไหม ฉันปลอมตัวเป็นยาม
ทำได้ไงวะเสียงนี้
ฉันจะไม่ปล่อยให้คนแบบนี้ได้มีที่ยืนที่ไหนอีกในสังคมทุกบริษัท ที่เป็นพันธมิตรของฉัน จะสั่งให้แบล็คลิสต์คนเหล่านี้ซะเข้าใจหรือเปล่าและฉันจะไม่ปล่อยให้คนดีๆอย่างคุณคนนี้ต้องถูกกดขี่อีกแล้ว
<laughs> ประธานบริษัทเหรอทำเป็นพูดอวดดีจะเอาคนนู้นคนนี้มาตัดสิน บริษัทนี้คนที่เหนือกว่าฉันก็มีแค่พี่อาภัพเท่านั้นที่ตัดสินได้ว่าบริษัทนี้จะเป็นยังไงเพราะพี่อาภัพคือผู้จัดการฝ่ายที่ใหญ่ที่สุดในสาขามันโถเรียกได้ว่าถูกฝากฝังจากประธานหงอยให้มาดูแลที่นี่อย่างยาวนาน
อาพับเหรอ มาแล้ว อาพับ
ได้ยินหรือยังเล่าพี่ชายฉันน่ะใหญ่ที่สุดในสาขาบันโทแล้วเว้ย
โอ้
เดินเข้ามาอย่างเท่
มาแล้ว
พวกแกทุกคน มันก็เหมือนกันหมดจริงๆ คิดว่าตัวเองมีอำนาจแล้วจะไปควบคุมชีวิตใครก็ได้อย่างนั้นเหรอ
พี่อาภัพมาแล้วพี่อาภัพ
วันนี้ พวกคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่ จะต้องได้ชดใช้ในสิ่งที่พวกคุณก่อ
คิดว่าใส่ชุดยามแล้วแน่มากเหรอนอกจากประธานบริษัทก็ไม่มีใครมาช่วยแกได้หรอกถึงจะช่วยได้ประธานก็ไม่ช่วยพวกกระจอกอย่างพวกแกอยู่ดีอะ
หรือจะออกมากี่วิ
นี่คุณกำลังพูดถึงฉันอยู่หรือเปล่าไม่ทราบ
อุ้ย
สวัสดีครับท่านประธานง่อยวันนี้ลงทุนเดินทางมาถึงที่นี่ด้วยตัวเองเลยเหรอครับเนี่ย
ก็นี่มันบริษัทของฉัน ทำไมฉันจะมาไม่ได้หึแล้วตรงนี้มันยังไงกัน เกิดอะไรขึ้นที่นี่
นี่เลยครับท่านประธานหน่อยไอ้เจ้าพนักงานฝ่ายจัดซื้อมันพยายามทำลายเอกสารนะไปน้องฝ่ายการตลาดของผมเนี่ยทำสรุปยอดไม่ได้ครับมึงโดนแน่มึงโดนแน่มึงโดนแน่
เสียงเป็นไรอะ
ไม่จริงนะครับท่านประธาน
ดูแน่ดูแน่
แล้วก็มีไอ้ยามคนนี้ครับท่านประธาน ที่เข้ามาแอบอ้างว่าเป็นประธานบริษัท จะไล่พวกผมออกอะ พวกผมยังไม่ได้ทำอะไรให้พวกเขาเลยนะครับ
ใช่ครับแบบนี้ท่านประธานต้องลงโทษนะครับสองคนนี้ดูสนิทกันตั้งแต่ยามเข้ามาทำงานวันแรกเลยพวกนี้อาจจะรวมหัวกันเข้ามาขโมยข้อมูลบริษัทก็ได้นะครับ
แหมผสมลงดีจัง
ใช่ ฉันต้องจัดการ
<laughs> ให้ดำเนินการเลยไหมครับ
ฉันหมายถึงจัดการพวกเธอนี่แหละ
ได้ยังไงกันครับท่านประธาน ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ฉันเห็นทุกอย่างผ่านกล้องวงจรปิดหมดแล้ว ที่ฉันมาที่นี่เพื่อที่จะมาฟังคำพูดเลวๆที่หลุดมาจากปากคนอย่างพวกคุณด้วยตัวของฉันเอง เสียแรงที่ฉันไว้ใจ ไม่อยากคิดเลยว่าฉันปล่อยให้พวกคุณเข้ามากินงบประมาณในบริษัทของฉันไปมากขนาดไหน
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับท่านประธานผมแค่แต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อขู่ให้ผู้ชายหัวรั้นที่มันไม่มีมารยาทคนเนี้ยกลัวและออกมาจากบริษัทที่ผมทำทั้งหมดก็เพื่อบริษัทนะครับ
หัวรั้น
ผู้ชายหัวรั้น
เสียง
แน่นอน ฉันน่ะรู้อยู่แล้วว่าเขาหัวรั้น ฉันน่ะย่อมต้องรู้จักลูกชายของฉัน ดียิ่งกว่าใครเลยล่ะ
ฮะ ลูกชาย
คุณคนนี้เป็นลูกชายของท่านประธานเหรอครับ
อือฮึใช่แล้ว ลูกชายสุดที่รักของฉันเลยแหละทำไมเหรอ
ลัก
หน้านายดูซีดๆลงนะ
ลัก BS
นี่คือคุณเหงียนนางแควก ลูกชายคนเดียวของตระกูลอภิมหาเศรษฐีของบริษัทเราจากดุงเอ็กเพรสที่ไปเรียนต่อเมืองซาอุดิตนานนับ10 ปีคนที่มาสืบทอดตำแหน่งประธานอย่างนั้นเหรอ
คือผมว่าเรื่องนี้มันอาจจะมีอะไรเข้าใจผิดกันก็ได้นะครับแต่ผมว่า
พอไม่ต้องพูดและ ฉันไม่อยากฟังต่อ เสียเวลาทำมาหากินทำธุรกิจของฉัน
แต่ว่าท่านประธานครับ
ฉันขอไล่คุณออก อาภัพ
ท่านประธานฟังผมก่อนดิครับ
คุณอาพับไปซะละ
กาดพวกคุณช่วยพานายคนนี้ออกไปจากบริษัทฉันทีสิแล้วก็ดำเนินคดีให้ฉันด้วยนะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะคุณอาภัพว่าคุณนั่นแหละที่เป็นคนขายข้อมูลและยักยอกเงินในบริษัทของฉัน
คุณอาพับ โอ้ ย
แต่ว่าผม โอ้ยผมจะเข้าฉากได้1 นาทีเองครับท่านผมมาโดนด่าอย่างเดียวอะยังไม่ได้เล่นอะไรเลยครับ
ความในใจพี่
พาตัวชายคนนี้ออกไป เดี๋ยวนี้
โอ้ไม่ ให้ฉันได้เฉิดฉายก่อน
พรีครับ
โอ้ ย
ฉันขอโทษฉันผิดไปแล้ว
เสียง
พวกนายช่วยให้อภัยฉันเถอะนะฉันสัญญาว่าฉันจะตั้งใจทำงานและจะไม่ไปทำตัวแบบนี้กับใครอีกนะ
ผมว่าคุณ
เสียง
จะคิดได้ตั้งแต่เกิดมาแล้วนะครับ
เสียงหลอกมาเลย
ว่าไม่ควรทำแบบนี้กับใครได้ซีนเลยหล่อ
ไม่ใช่หรอ
ฉันผิดไปแล้วจริงๆจะตั้งเบอร์ทำไมอีกล่ะรีบขอโทษท่านซะสิเร็ว
ผมขอโทษครับพี่ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่
เสียง
ช่างมันเถอะครับ
หมายถึงท่านจะให้อภัยผมแล้วใช่ไหมครับ
หมายถึงมันสายไปแล้วต่างหากผมไล่พวกคุณออก
ฮะไล่ผมออก
เราโดนไล่ออก
รู้แล้วได้ยิน
คุณสองคนใช้อำนาจโดยไม่ชอบบีบคั้นและกดขี่คนในองค์กรเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว บริษัทเราต้องเสียคนดีๆไปตั้งเท่าไหร่เพราะพวกคุณ สองคนต้องโดนจับอย่างแน่นอนเพราะผม มีคลิปหลักฐานที่คุณ ทำลายเอกสารในร่วมมือกันฉ้อโกงบริษัทจากกล้องวงจรปิดเข้าใจไหมอีกทั้งนะ ธุรกรรมมากมายที่คุณแอบไปกินกันลับๆและเข้าบัญชีส่วนตัวกับผู้จัดการสาขา พอตำรวจมาคุณเตรียมตัวกินข้าวแดงในคุกกันได้เลย
ไม่นะพวกเราจบสิ้นแล้ว ฉันเห่าหมูชิ้นได้เผลอพูดจาดูถูกเหยียดหยามชายคนนี้มานักต่อนักฉันเองนี่แหละที่รู้จักที่ต่ำที่สูงฉันพลาดไปแล้วจริงๆ
ฉัน คุณชายสี่หมีเกี๊ยว ก็พลาดไปแล้วจริงๆตระกูลของฉันคงจบสิ้นกันแล้ว
ฉันทีไม่เกี่ยว โอ้ย
ประธานเหงียนครับ
ทางเหงียน
<laughs> เรียกผมสบายๆเถอะครับไม่ต้องเกรงนะ
ครับคุณสบายสบาย
จะเอาไหมตำแหน่งอ่ะ
เอาครับเอาครับ
<laughs> คุณเป็นคนดีจริง ๆ นะครับ ขอบคุณนะครับที่ตั้งใจทำงานเพื่อองค์กรของเราอย่างยากลำบากขนาดนี้ หลังจากนี้ผมขอยกตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายสาขามันโถ เมืองจริงปะให้กับคุณนะครับ
เมืองจริงปะ
ขอบคุณมากครับ คุณสบายๆ หลังจากนี้ผมจะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับบริษัทของเราอย่างไม่ย่อท้อ
คุณสมัคร
อืม
และซื่อสัตย์สุจริตจงรักพับจี ให้กับท่าน
เยี่ยม
พักจี
ประธานตระกูลแควกสืบไปครับ
ขอบคุณครับ ผมเก่งไหมครับคุณแม่
เก่งมากเลยลูกแม่เก่งที่สุด แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ ต่อให้ลูกไม่ได้มาถึงจุดนี้ ลูกก็จะยังเป็นลูกคนเก่งของแม่นะรู้ไหม
ขอบคุณครับคุณแม่
สปอยกันดีจ้ะ
ผมจะรับผิดชอบหน้าที่นี้เพื่อตระกูลของเราครับแม่
ดีจะดี ดีมากครับลูก
จะไม่มีวันผิดหวังแน่นอนครับ
เก่งมากครับ ดีครับลูก
เนี่ยลูกป้านะอาทิตย์หน้าก็จะได้ขึ้นตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีแล้วนะล่าสุดอะเพิ่งเรียนจบปริญญาเอกมาไม่นานนี้เอง
ปากข้างบ้าน
โอ้ย
เกี่ยวอะไรอะป้าข้างบ้าน โอ้ยตลกมาก โอ้ยตลกโอ้ยแต่ความยาวนานอยู่นะ15 นาที โอ้ยบอกเลยอย่างเดียวก็ตลก เออเนี่ยก็คงจะเห็นไปในนั้นแล้วแหละโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย